สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำโรงทานน้ำอ้อยนะครับ ที่ วัดภูกุ้มข้าวนะครับ ก็จะอยู่ใน ชายแดนระหว่าง จังหวัดร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์นะฮะ <laughs> อยู่ตรงถนนสี่เลนเป็น จุดขั้นกันเลยนะ ก็ ลานจอดรถจะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้มันจะอยู่บนเนินเขานะครับ ก็คือ ส่วนน้ำอ้อยเนี่ยได้ขนมาแล้ว น้ำอ้อยเนี่ยได้ขนมาแล้ว ขอบคุณครับนี่มีฉีดเจลล้างมือก่อนนะครับ ก่อนเข้าสู่งานนะครับ ได้ขนใส่รถปิกอัพมาแล้วนะครับ <coughs> ชมบรรยากาศครับผมนี่ฮะ บรรยากาศงานวัด บรรยากาศดีครับผม ขนขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยว ผมจะต้องไปเดินหาอีกว่าของไปวางที่จุดไหนนะเป็นจุดที่เป็นจุดตั้งโรงทานนะฮะ เป็นไงครับบรรยากาศ สวยไหมครับ สวยไหมครับ เป็นไง ครับ
อายุยืนยาวมั่นพันปีได้ตั้งอยู่เด้ออย่าได้หู
ชึบถ่ายรูปไปก่อน
ให้ได้เลี้ยงลูกเต้าตลอดผู้หลานเดนอับบังเด้ออย่าได้มีมากไก่อันว่าความเจ็บไข้หนาวในปวดหน่อยๆเจ็บสันหลังปวดท้องน้อย
เป็นงานบวงสรวง อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ เดี๋ยว จะต้องไปดู
เขียนชื่อใส่
รายละเอียดว่าเป็นยังไง
พุ่นหลังจะปรารถนา
แม่ยายผม
เพราะว่าสิ
เหมาน้ำอ้อยนะครับเหมาน้ำอ้อยผมมา500ว่างั้น
เจ้ากรรมนายเวรนั่นล่ะ
จริงๆแล้ว <laughs> มันมากกว่านั้นแหละแต่ว่า
เข้ามีเวรที่
ก็ช่วยทำบุญด้วยนะครับ
หรือว่าเข้าเขียน
ก็หีบมาประมาณนึงนะครับ
ทำบุญให้เจ้ากรรมนาย
ขันมาประมาณนึง
เวรต่อกันซะเด้อ
น่าจะได้ หลายแก้วพอสมควรนะครับคั้นใส่ขวด
ปวดก็ให้หายไปกับ
ใส่เป็นใส่ขวดลิตรครึ่งครับ
เจ้ากรรมนายเวรเพิ่นก็สิอโหสิกรรมให้เฮา ผ้าพื้นนี่เป็นผ้าเป็นของดีอันมีค่าเด้อพี่น้องเด้อ
ขวด 1,600 ลิตรไอ้1,600 ซีซีนะฮะ
พี่น้องกับปรารถนาเอา หรือว่าพี่น้องเขียนซื้อใส่แล้วอยากเก็บไว้เป็นสิริ
หาอยู่ครับว่า
พี่น้องเด้อ
ของเอาไปลงตรงไหน
เก็บไว้ให้เป็นสิริมงคล
<laughs> เดี๋ยวเดินหาก่อน
เป็นสิริมงคลก็ได้เนาะเพราะว่าเข้ามาที่เขามาถึงแล้วก็มา ไปเป็นข้าวบุญเรื่องอะไรที่ตัวของปรารถนาว่าไปเพื่อมันจำไปหาทุกหา
นี่ครับโรงทานก็เยอะนะครับโรงทานเยอะ มีขายของ พระคงพระเครื่องก็มีนะครับก็มี อยู่ตรงไหนเนาะ โรงทานน้ำอ้อยผมนี่อยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> หาของของตัวเองพอดี แม่ยายกับ แฟนนะครับ อาศัยรถปิอัพเขาจะมีรถปิอัพรับส่งนะครับ ขนของขึ้นมาให้นะครับ เพราะตอนนี้ผมต้องหาแหละ ต้องเดินหา จะโทรก็ไม่โทรฮะต้องเดินหามันได้ feel ดี <laughs> เดินชมไปเรื่อยนะครับ คนก็เยอะพอสมควร เหมือนจะมีดารามาด้วยมั้งฮะ
ศรัทธาหลั่งไหลมา
มีดารานักแสดง
พอดีขออนุญาตประชาสัมพันธ์เนาะสายบุญที่เรามาที่จะมีการจุดธูปเทียนก็ จะขออนุญาตให้พักไว้ก่อนนะคุณแม่นะ
มาร่วมงาน
เดี๋ยวหลังจากบวงสรวงเสร็จ หลังจากพิธีบวงสรวงอันสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์เสร็จ
เดี๋ยวผมอยู่ฐานนี้ผมก็ต้องหาเดินหาของกินนะครับ
เราถึงจะมาจุดธูปอวย
<laughs> เดินหาของกิน
ขอพรท่านนะครับเอางี้เนาะนะครับตอนนี้ก็เรียนเชิญตามอัธยาศัยบริเวณด้านหน้านะครับเราจะเว้นด้านหน้าไว้นิดนึงครับเพื่อจะได้ประกอบพิธี
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
เพื่อจะได้ประกอบพิธี วันนี้แสงแดดดีมากถ้าเกิดถ่ายภาพเนี่ยเป็นภาพที่สวยงามมากวันนี้นะครับไม่มีฟ้าครึ้มไม่มีอะไรแต่ไม่แน่หลังจากบวงสรวงช่วงพิธีนะครับที่ภูคุ้มข้าวครั้งไหนครั้งนั้นเลยครับ
อ๋องานบวงสรวง
อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับคุณแม่ที่เพิ่งเดินทางมาเราจะ
ภูกุ้มข้าว มี
พักเอาไว้ก่อนครับ
รูปปั้นพญานาคนะ
ธูปเทียนบูชาสักการะเราจะพักไว้ก่อน
น่าจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับต่อไปน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะของ ในแถบ คนในแถบนี้นะครับ โรงทานน้ำอ้อยเดี๋ยวผมต้องไปดู
เป็นไฟกับน้ำ
ทางด้านนี้ด้วย
นะครับเข้ากันหาย พี่น้องมาหมดแล้วเด้อ คนละท่านร่วมท่านพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาบูชานะครับบูชาเอาขันหมากเบงดอกไม้ธูปเทียนเนาะมีผ้านะครับมีผ้าเหลืองนะครับผ้าวิเศษให้พี่น้องนะครับได้บูชาเขียนซื้อเขียนน้ำใส่นะครับหรือว่าพี่น้องอยากขึ้นไปกราบไปไหว้นะครับองค์นะครับปูใหญ่ของเขา ครับผมครับผม นะครับ
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
ไปกราบไปไหว้นะครับที่เพิ่งนะครับที่เพิ่ง
โรงทานน้ำอ้อยผมยังไม่เจอนะครับ
นะครับ
ญาติโยมอย่าเพิ่งจุดนะเอาเตรียมไว้ก่อน
ของเขา นะครับขอให้พี่น้องนะครับขอให้พี่น้องได้
เตรียมไว้หลังจากเราทำพิธีบวงสรวงเสร็จนู่น
เข้าใจนะครับในการครับท่าน
แล้วอาจารย์จะบอกให้จุด
นะครับกันหลายหมองหลายทีนะครับ
พร้อมกัน พระสงฆ์จะพยันโตให้ใช่ไหมพวกเราก็จะได้อาราธนาบารมีตรงนั้นมาสุมา
อยู่ไหนเนาะ พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
นี่ข้างหน้า เตรียมไว้เนอะผู้ใดเตรียมไว้ที่หลัง ดีคนที่มาจุดก่อนอาจจะได้50กลับไปบูชาใหม่ ไปบูชามาใหม่บูชามาใหม่ผู้ใดจุดก่อน <laughs> สองต่อเด้อ
ชมบรรยากาศของงานครับผม
สองต่อ
งานบวงสรวง
อันนี้ก็คงหน้าที่ก็คงรอประธานในพิธีทั้งฝ่ายฆราวาสนะถ้าว่าฝ่ายสงฆ์พร้อมแล้วหลวงปู่จุนกับนางเริ่มอาตมานี่แหละ
พญานาคนะครับ
น้ำพระอาจารย์นี่แหละพร้อมที่จะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็ทีนี้ก็ รอที่ประธานฝ่ายฆราวาส
เอาใหม่เดี๋ยวกลับไปหาใหม่
ก็เดินทางมาจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนะ
เดี๋ยวกลับไปหาโรงทานใหม่นะครับ
ประธานนะไม่ว่าท่านรองอาจจะเป็นท่านรองมาแทนหรือเปล่าเห็นทาง
ว่าอยู่ตรงไหน
ประวัติที่มายาวนาน
สมจิตพูดให้ฟัง ท่านเลขาพูดให้ฟังเมื่อกี้นี้นะ
ตรงนี้ไม่มีโรงทานแล้ว
ตั้งแต่ก่อนกับนี่ตา
แล้วก็มอบหน้าที่ให้กับเลขาต่อ
อ่ะบรรยากาศก็หนาวเย็นเนี่ย
ผาขาว ใส่บุรี
หนาวเย็น
เที่ยว
นะครับมาปักกลดมา
แต่ก็แดดอุ่นๆนะครับแดดส่องมาก็อุ่นๆตอนนี้
ปฏิบัติธรรม กับจน มาปัจจุบัน
9 โมงเช้านะครับตอนนี้เวลา9
ส่วน
โมงเช้า
กับมีหลายๆ
บรรยากาศค่อนข้างโอเคเลยฮะ
นะหลายๆผู้มีใจใส่ศรัทธา
บรรยากาศค่อนข้างโอเคเลยนะครับเนี่ย
นะครับมาบุกมาเบิกมาสั่งมาสรร แล้วก็ตัวกับผมเองนะครับตั้งแต่ก่อน
ต้นไม้ก็ประดับประดา
อดีต
ได้ดีนะครับทำได้ดีทำได้สวยนะครับ
ทาง ยากทางเล่นนะครับขึ้นมาวัดภูกุ้มเขาเนี่ยก็มีหลวงตาจุนของเขานะครับเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ลำบากลำบนก็ได้ขึ้นมาสั่งมาสานะครับตั้งแต่ผู้เราบอกเก่าคือเก่าออกมาคือใหม่ตั้งแต่คุณพอ กายผู้ค่าของเราผมครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับตัวกับผมเองเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ดีอกดีใจนะครับเห็นพ่อแม่ทายกราชกามาจากตัวตลทิศนะครับมาเป็นประธานรองประธานสร้างสากันมาจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับตอนนี้เขาประกาศได้เลยว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ในตำบลคำอุ่ม อำเภอพุทธจังหวัด
ผมต้องหาโรงทานผมไม่เจอนั่นเนี่ย
เฮา นะครับมีหลายนะครับตัว
อยู่ตรงไหนกันเนาะ คือผมต้องขยับรถไงขยับรถไปจอดอีก ขยับรถส่วนตัวไปจอดที่หนึ่งนะแล้วก็มันจะมีรถขนของขนขึ้นมาให้นะครับ เพราะนั้นแล้ว ตอนนี้ยังไม่เจอ ครับน่าจะเป็นโซนนี้แหละเดี๋ยวต้องหาดูอีกทีหนึ่ง หาดูดีๆนะครับ
1 2 3
เป็น
ท่านสุนทรมาทั้งหมดจะเข้าเลยเด้อ
โรงทานน้ำอ้อยนะครับ
ออกจากหันมาพี่ก่อน
น้ำอ้อย
มีเรื่องที่ปรึกษาอยู่นะครับ เอามาพี่มาพี่
อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ นี่ครับ เป็นไงครับ นี่ อยู่สุดเลยเมื่อกี้เดินมาไม่ถึงนะครับ เอาทำไมทำน้าบึ้งอย่างเราพี่ ครับอย่างนี้ต้องตีเขาครับพี่ครับ โอ้ยชวนโทรศัพท์อีก เอานะครับ นี่ครับ ร้าน โรงทานน้ำอ้อยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ยกไปไหน
ยกไปถวายพระ
อ๋อโน้ถ่ายถือให้หน่อย
ขออนุญาต
เอาเดี๋ยวน้าฝากนี่หน่อย
ท่าน ตอนนี้กำลังรอท่าน
ฮะ
ฝากของ
ประธานในพิธีนะครับ ซึ่งเดินทาง
อะไร
ไหนอะถือไปไหน
ท่านก็
ถ่ายให้น้าหน่อย น้ายกไป
ก็ถือไปแล้ว
ถือตามไปด้วย
จะ ประจำที่เต็นท์รับรองด้านบนนะครับ
ถ่ายคนด้วยเดี๋ยวถ่ายไกลๆเนี่ย
เพราะว่าประธานในพิธีจุดธูปเทียน
ให้เห็นตอนเดินไม่ต้องถ่ายใกล้ขนาดนั้นเนาะ
อาราธนาศีลเสร็จถึงจะเชิญท่านลงมาที่เต็นท์ด้านล่างนะครับ
ไหนตุนไปไหนละ
นั่นเด
ช่วงนี้เชิญทีมงานก่อน ตอนนี้ท่านประธานมาถึงแล้วใช่ไหมครับ
มันงานอะไรนะหนูฮะ
ตอนนี้ท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้ว
บวงสรวงอะไร
บวงสรวง บวงสรวงอะไรพญานาค
เราก็หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับเพราะว่าเราจะได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้านะครับ
บวงสรวงพญานาค
เสร็จแล้วนะครับถึงจะ
โน จับหน่อยมันหก
ได้ประกอบพิธีตรงบริเวณด้านหน้าองค์ปู่ท้าววิรูปักโขนะ
มันหกมันหก
อืม
ครับ
ทำดีๆดิจับอย่างนี้
คน
ก็ขอประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องนะครับขอความร่วมมือนะครับ
จัด
ก็จัดไม่ดีอ่ะ
ผู้ที่อยู่ที่ รูปปั้นองค์พญานาคนะครับก็ขอความร่วมมือ ให้ทยอยออกมาข้างล่างสักก่อนเด้อพี่น้องนะครับจะทำพิธีกันต่อไปนะครับขอความร่วมมือขอกราบเรียนเชิญนะครับ เอาออกจากพื้นที่สักก่อนเด้อนะครับเราไปทำพิธีแล้วนะครับห้องต้องคอยไปถ่ายรูปเนาะนะครับน้องๆทุกคนท่านนั้นนะครับเชิญสักก่อนครับเชิญสักก่อน
นี่ครับเดี๋ยวเอาไป ถวายพระคุณเจ้านะครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะได้เชิญ ถวายแล้วรองผู้ว่าจุดธูปเทียนเลยนะ พร้อมยัง ถวายแล้วท่านเลขาพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเชิญ
เป็นไม่เวทีตรงกลาง
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะได้เชิญเลย
ไปลูกไป โน่ยางไปผุนยางไปนั่นน่ะพ่อไป
เดี๋ยวน้าถ่ายต่อ นี่นะครับ น้ำอ้อยก็เอามาถวายพระคุณเจ้านะฮะ ครับ ครบไหม ครบไหมฮะ ครบไหม ครบไหมครับ
นะครับแต่ว่า
ก็30
มือนี่เป็นงาน ไอ้พ่อแม่ป้าลุงเอาอาเด้อที่เดินทางมาถึงนะครับแวะ
ขาดเท่าไหร่นะ ขาด4นะครับ ขาด4เดี๋ยวไปบอกแม่
ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับลูกๆหลานๆอยู่ข้างบนนะครับให้ทั้งว่าออกสักก่อน ลูกหลานผู้ใดก็ให้ลูกหลานไปก่อนเลย
ขาด4แก้วนะครับเดี๋ยว
นะครับ
ต้องกลับไปเอาอีกรอบหนึงครับ
เพื่อที่ทำพิธีครั้งนี้นะย้ำบอกกันลูกย้ำบอกก่อน ให้เพิ่น ทำพิธีแล้วสักก่อนเฮายังขึ้นไปใต้ลูกเนาะ ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับทุกท่าน ผู้ที่อยู่ใกล้ก็ให้บอกลูกหลานนั่นแน่นะครับ
เฮตุน เฮตุนขาด4แก้ว ขาด4แก้ว ครับ กรอกอีกสักหน่อยอีกสัก 4-5 แก้ว พระหลายรูปบอพระหลายรูป ขาด4แก้ว
มาพักอยู่ได้หรอ มาพักของแม่
แล้ว
เอาน้ำเข้ามาแม่ เอาใส่อันนี้ ย่าใส่อันนี้น้ำ น้ำใส่ เราบอกว่าอยากไปเอาไปแม่จัดไปกันไปทอดไปถวายไป
ฮะ ว่า
ไปเอาไปทอดให้มันแล้วไป
เนาะ หายนะน่าจะยก
ท่านปู่ให้อยู่แต่ ท่านประธานพิธีเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วต่อไปก็จะได้เจริญพรเชิญทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประธานพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพร
พี่น้องครับอย่าพึ่งรวยหน้าไปทั้งพญานาคเด้อนะครับขณะนี้จะได้ทำพิธีทางสูงสักวันรวยหน้าไปทั้งทิศตะวันออกเด้อพี่น้องที่ได้อาราธนานะครับ รวยไปทางพุ่นนะครับเด้อทางตะวันออกเด้อนะครับทางนี้ยังไม่ได้ทำพิธีกรรมเด้อนะครับ เอารวยไปทางพุ่นสักวันนะครับทางอาจสูงสักวันนะครับขอขอบคุณหลายครับ ทิศตะวันออกเด้อครับเด้อ รวยไปทิศตะวันออกนะครับ พุนะทั้งสีแดดพุนะนะครับ
ครับและลำดับต่อไปก็
ขอความรู้ครับ
จะได้ทางด้านของท่านศาสนพิธีกรนำไหว้พระรับศีลสืบต่อไปขอเจริญพร
เอาพนักงานถือกระเป๋า <laughs> รับศีลรับพร
เตรียมตัวไหว้พระกราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
เดี๋ยวแฟนผมจะถวายสังฆทานต่อนะ เดี๋ยวผม กลับไปที่ร้านน้ำอ้อยนะครับ
สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมัง
กลับไปที่ร้านน้ำอ้อยนะครับ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
เดี๋ยวไป จัดระเบียบนะครับ
สังฆังนามา
จัดระเบียบ แป๊บหนึ่ง
มิ
ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห
มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ กำหนดนะ <laughs> ก็แบบเรียลไทม์นะครับ
สีลัง
เหตุการณ์จริงหน้างานจริง
พันเต
มันออกแบบไม่ได้นะเราจะออกแบบว่าเราจะทำแบบนั้นแบบนี้ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้นะ ก็ ปรับตามสถานการณ์นะครับ ทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง นี่ครับก็มีคนมา เห็นไหม มีคนมา ขอชิมนะครับ ไปไหน ไปไหน ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยไป นะครับ บรรยากาศร้านน้ำอ้อยนะครับ โรงทานนะครับโรงทานทานน้ำอ้อย จริง คน มานี่ มานี่เดี๋ยวขวาง อ่ะ ถ่ายพ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อจะตักน้ำแข็ง ไหนที่ตักอีกอันนึงอยู่ไหนแม่